ดูดิอัลต้า ตัวนี้มันใช้มานาด้วยนี่หรือเปล่า ใช้มานาปะ อ่ะ ถูกปะเนี่ย หรือว่าต้องใช้มานา แว่น อ่ะ นี่ เออ เอาเอาเดี๋ยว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  ได้ปะเนี่ย ฮัลโหล ก็ครบนี่ เอ่อ ฮัลโหล นี่เราใส่ไอเทมไม่ถูกเหรอเนี่ย เอ๊ะ อ่า อย่างแรกคือ ต้องใส่ ไอ้ผง อ่ะ ผง มาสตีล เอ่อ ต้องเรียงหรือเปล่า เอามานาสตีล bone meal sugar cane fishing rod เอ๊ะ หรือว่า fishing rod มันต้องเป็นของใหม่ เออ เออ แว่นจ๋า อุ้ย อันนี้ใส่อันนี้ อันนี้ใส่นี่สิ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ sharing sharing โอเค เรียบร้อยนะ แล้วทีนี้ โอเค มันก็ เออ เฮ้ย เจ๋ง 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 โอเค แล้วก็ หรือ หรือ หรือว่ามันต้อง ใช้มานาจริงๆ เอ๊ะ หรือมันต้องใช้มานานทำไมมันนานจัง เออ โอเค งั้นเราเคลียร์ไปก่อน มันเยอะเกินไปนะบางที เคลียร์ในสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วก็เดี๋ยวเรา เคลียร์ refine เลยดีไหม Living Rock กับ Living Wood เราก็มีตั้งหมื่นหนึ่ง ทุบไปเลย อุ้ย อุ้ย พอ หยุด เออ crafter หายไปแล้ว Oh my god เปิดแม่เหล็กแป๊บ ทุกไอเทมจงดูดเข้ามา อ่า เก็บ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 เข้าไปเร็วๆเก็บเก็บ โอ้ เอ๊ะรู้สึกเรามี crafting อ้ย เรามี grid อยู่ grid อ่ะ เอ้ยมี grid เออจะได้ใส่เร็วๆหน่อย อ่ะ อ๋อมันไม่ได้อะ งั้นก็เก็บอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมาใหม่ โอเค หมดยังเนี่ย เอ้าคุณ ไอตัวนี้ ย้าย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 ด่วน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  ต้องเปลี่ยนเป็น importer แป๊บ import ของ เอ อี เร็วๆ import เอาไว้ชั้นนี้แล้วกัน ไม่ได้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 ย้าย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 สิย้ายย้ายสิอ้าย ขอเคเบิลด่วน Excel งั้นเดี๋ยวเคเบิลเราทุบหมดเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย crucible crucible โอเค เก็บ เป็นการเคลียร์ไอเทมที่อย่างรวดเร็ว และชาญฉลาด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 หลา ไอ้เจ้าไอ้เจ้าบ้านนี่ถูกบอกซะ สื่อให้เห็นเลยว่าเรามีความผูกพันกับ Refine ขนาดไหน เออ แต่วันนี้ก็ต้องปลดเจ้าออกจากหน้าที่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามีของใหม่มาแทน นะ อ่ะ บ๊ายบาย เออ มี Refine ตรงไหนอีกไหมเอ่ย ตรงนี้ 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 เคลียร์ออกซะ เออ Refine นี่ เอ่อ มีตรงไหนอีก เออ Refine มีตรงไหนอีกไหมเอ่ย นี่ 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 โอเคหมดละ ส่วน Refine ตัวนี้ เราขอปลดเศร้าออกจากหน้าที่แล้วกัน ไอ้หนึ่ง หนึ่ง บี อะไรไม่ทำมาละ ช่างมันเถอะนะ มันก็หมดเวลาแล้วล่ะของไอ้เจ้าเครื่องนี้มันอยู่มานานเกินไปละ ถึงเวลาที่เราจะต้องลาจากกัน แล้วเราใช้ เอ อี แทน โอเค แล้วก็ตัวนี้ขอเป็น import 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 มากเลย import เอามาร้อยอัน ได้ละ มา มาเลย ตัวนี้ใช้เป็น เคเบิล อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเราย้ายไอ้เจ้านี่ลงมาหน่อย ปึ๊บ ไว้ตรงนี้แทน เฮ้ย มันเตี้ยไป เออ โอเค ปะ โอเค เรียบร้อย อ่ะฮะ ส่วนตัวนี้ เออ เคลียร์ เคลียร์ Export มีไหม Export ขอร้อยหนึ่ง Export เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่หนึ่งนะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะกลับมาละกลับมาละโอเคโอเคโอเคคือมันที่จริงมันหมดเวลาไลฟ์สดแล้วแหละแต่ว่าเรามาอยู่กันต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะโอเคเออโอเคแล้วทีนี้เราก็ทำกันพาวมีแล้วเอ่อ Nether Wart โอเคแล้วก็เอ่อที่เราสั่งคราฟสั่งอะไรนะเดนใช่ไหมเอ้ย export ดิสรุป export ได้ยังอ่ะได้ละเอ้ยไม่ใช่ดิ advanced card advanced card เราทำไอ้การ์ดไง S A E เราทำไอ้ fussy มันคืออะไรไม่รู้อุ้ยทำหกสิบสี่เลยเหรอยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเอามาหกสิบสี่ละให้ตายเออไม่ยังไงเออ back ว่าแต่เอาไอ้นี่ออกมาก่อนเอานี่ใส่ไอ้นี่เท่านั้นอ่ะไอ้ back อันนี้ก็หายไปแล้วโอเคแต่เราจะหืม back เอ้ยไม่ใช่เหรอโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หาหืม capacity ไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าใช่ดิไม่ใช่อ่ะ crafting ไม่ต้อง fuzzy เนี่ย inverter ให้มี import export redstone ไม่เกี่ยวเลยอ่าฮะมันไม่ดูดไอเนี่ยงั้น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 ทำหมดเลยก็ได้ทำสำหรับทุกอันเลย โอ้ยขี้เกียจอะ ทำไมอ่ะ เออลืมใส่ import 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 bus ปึ๊บทุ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 บ ทุบ เอ่อคอมไออะไรนะเตาเผาก็คือส่วนเตาเผา Excel Excel ใส่ Excel ไม่ใช่ Excel Excel ปึ๊บปึ๊บ สรุปไอ้ฟัสซี่นี่มัน เอ่อฟัสซี่ ไหนลอง search เน็ตซิฟัสซี่ ฟัสซี่การ์ด เอ่อฮะ อ๋อเหรอ อ้ายังไง ignore ignore คือ nearly broken สิบเปอร์เซ็นต์ fully repair อ๋อ ก็คือ ถ้า ignore อ่ะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยังไง ไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย ถ้า ขวานใกล้พัง เอ่อ อะไรนะพี่ที่ขุดใกล้พัง เอ่อ ถ้าสมมติเราใส่ fully ถ้าเราใส่แบบ ที่ขุดเต็มๆเข้าไปมันก็จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะนับแค่ที่ขุดเต็มๆเท่านั้น แต่ว่าถ้าสมมติ เรา ignore คือมันจะดูหมดเลย ยังไง แหม โห ไอ้เจ้าการ์ดบ้า ไม่ได้ช่วยเลยนะ ไอ้เว็บห่วยๆ ไอ้เว็บ เอ อี Mod Ignore คือเราไม่สนใจ เออ มันก็ ignore ไง ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันก็จะนับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เอา เองไม่ดูดอ่ะ เอา ที่ใส่เหมือนกันเป๊ะไม่ดูด หา เออ อย่างนี้ไม่ดูด แล้วอย่างเงี้ย ไม่ดูด อย่างนี้ ไม่ดูด อย่างนี้ ไม่ดูด อย่างนี้ มันจะดูดไหมเนี่ย รู้สึกไอ้ฟัสซี่นี่มันจะใช้ไม่ได้นะ Capacity แป๊บ Capacity โอ้ย Basic Card ไม่มียังไง เอาแคลมา Calculation งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน ไอไอตัวนี้ตัวนี้ไว้ก่อนไว้ก่อน เรามาทำตัวนี้ต่อดีกว่า เอ้ยหลุดแปลกบ้า ยุ่งยากและมารำคาญ โอเค คืออย่างนี้เสร็จปุ๊บ มา รูนใหม่ รูน ไฟเออร์ ก็คือต้องใช้ Nether Brick เหรอ Nether Brick อะ มีอะไรอีก Gunpowder Nether Wart เออ อ่าฮะ คุยอุ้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 ยโอเคโอเคโอเคโอ้ยนานจัง นี่คือโบตาเนีย โอ้ยแล้วคอม เอ อี ก็ ไอ้เจ้า Fuzzy Card มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่หนา มันเอาแต่ compress damage อะแล้วคอม meta ล่ะ เอ่อ สรุปได้อย่างเนี่ย calculation เอาไว้รอบหน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการพวกแบ็คให้หมดนะ โอเค แต่ตอนนี้ไอ้เจ้านี่ได้ยัง ยังไม่ได้อีก ทำไมช้าจัง มันต้องใช้งานนาใช่ไหม เอ่อ ฮัลโหล นี่ไง นี่ไง เริ่มละ เริ่มละ เอ่อ อยากเปิดประตูเอลมากเลยตอนนี้ อยากสู้กับไก่อาด้วย อือฮึ เอ่อ ตัวไก่อะ ซึ่งไอตัวไก่อะนี่มันสู้ค่อนข้างจะง่ายนะ เพราะว่าเรามีชุดเกราะ Infinity เย่โอเค ถ้าเรามีชุดเกราะ Infinity สักอย่างเราจะกลัวแมวอะไรล่ะ เย่ได้ Rune of Fire มาแล้ว ต่อไป Rune of Rune of Earth ไอสองตัวนี้ใส่อีกแล้ว Stone Stone โตนเอ๋ยโตน โตนเองออกมาเถอะนะ โตนนะ โตน โอเค อึ๊บ เออ stone แล้วก็ coal block mushroom C O A L แล้วก็ mushroom mushroom อ่ะ มีพอดีเลย โอเค เดี๋ยวมันกำลังจะ generating โอเค เอ๊ะ ว่าแต่ไอเตาเผานี่มัน มันยังไม่ได้ใส่ เอ๊ะ อย่างนี้อ่ะ ตอนนี้จะต้องใส่เป็น coal C O A L อ่ะ โอเค แล้วก็ เออ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว root back ค่อยมาคุยกันทีหลังแล้วกันนะส่วนตอนนี้ มัน ไอตัวนี้บอนา generate เสร็จยังเนี่ย อ้ายช้า โอเคนะ เดี๋ยวเรา กลับมาดูกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ จะมีอะไรน่าสนใจนั่นเองนะ แล้วก็ ส่วนในสัปดาห์นี้นะฮะ ก็หมดเวลาของเราไปนานแล้วเช่นกันนะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์เรื่องไก่เรื่องอะไรต่างๆให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกันในในสัปดาห์หน้า แต่วันนี้ แต่วันนี้ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปแป๊บนึง สรุปไอ้ที่ยังไม่ได้ย้ายเลยเนี่ย <laughs> กินเวลากับโบตานามากเลย เออโบตานาโบตาเนียมากเลย เออ capacity card capacity card capacity card หาเซอร์ตัสหมด อ๋อ เราอัดบล็อกหมด เออ เอ๊ะ แล้วชาร์จเซอร์ตัสไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ก็มีนี่เราใส่โดนสูบไปหมดเลย ที่จริงมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าเตาร่อนแร่เรามันแบบ มันได้เยอะ แต่ทำไมคราวนี้ได้น้อย อันนี้น่าจะใช้จนหมดเกลี้ยงเลยแหละ ที่จริงยังมีไอ้ผงเซอร์ตัสอีกตั้งหมื่นสามเนี่ย เยอะมาก มาสักทีสิ โอเค แล้วก็ capacity card อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวมา ทำต่อนะ แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะ โอเค สรุปไอ้เจ้าบ้านนี้ได้ยัง อ่ะ ได้ละ โอเค ได้ละ แล้วก็เหลือรูนอะไร air เออ ขาด เผ็ด วู เออ ได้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 ใช้ได้ใช้ได้ เออ แอร์แล้วมี feather string string โอเค ครบละ นะ แล้วก็เดี๋ยวมากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะ ส่วนในสัปดาห์นี้หมดเวลาของเรานานแล้วนะ ย้ำอีกครั้งว่านานแล้วนะ วันนี้ไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามาแปลว่าไม่มีอะไรจะทักถามนะ งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ โอเค โอ้ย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  Ender Pearl อือฮึ อยากทำไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย ทองหมด ทอง โอเค Ender Flame เราเอาไว้ข้างๆมันน่าจะได้นะ Endo เออ อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ น่าจะได้ น่าจะได้ เออ เออ อ่า ตัวนี้ก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้เป็นเตาสำหรับเม็ดเหลือง โอเค นี่เฉพาะเม็ดเหลืองนะ อันนี้ก็เป็นทั่วไป โอเค เป็นการแลกของของโบตาเนีย โอเค แค่นี้แหละ น่าจะเสร็จละ นะ โอ้ กว่าจะคิดระบบของโบตาเนียได้นี่มันยากเลยเหลือเกิน ก็จบไปแล้วนะ ตอนนี้เจ็บคอมากเลย เอา Ender Pearl มาอีกอันหนึ่งดิ เผื่อ เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ใช้ Ender Pearl มาอีกอันหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตใช้เยอะมาก อ่ะ ได้ละ โอ้ รูนจะครบแล้ว รูน รูน อีกนิดเดียว รูนออฟมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เอ้ย ไม่ใช่ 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 เอา มานา โพรมาอันหนึ่ง โอเค เรียบร้อย สรุปรูนครบยังเนี่ย Rune of Water Fire อันนี้ อ่า โอเค อืมฮึ งั้นจบเลยแล้วกันเนาะ มัน มัน นานละ นะ เราไลฟ์มาสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะ จบเถอะนะ เออ เออ โอเค เดี๋ยวในอนา เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวเราจะมีไก่ Terra Steel โดยที่เราไม่ต้องปั๊ม Terra Steel แล้วก็เราจะมี เอ่อ เอ่อ เราจะทำ road back ให้เสร็จนะ แล้วก็เราจะพยายามเปิดประตูเอลฟ์ให้ได้ภายในสัปดาห์หน้านะ โอเค โอเคนะ โอเค โอเค อ่า โอเค ตอนนี้เราได้รูนครบหมดทุกอย่างแล้วนะ แล้วก็ มันจะเสร็จแล้วอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ นะ